ขออนุญาตเกริ่นเลยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ ก็คือตัวหนูเองอะค่ะ เป็นพนักงานอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งนะคะ ที่กรุงเทพค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ก็ด้วยความที่ว่าตัวหนูเนี่ยจะต้องมีขึ้นเวรบ้าง แล้วก็กลับบ้านเย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ว่าทำงานอยู่ในตึกที่เขามีการก่อสร้างกัน
ครับ อืม
เราก็จะต้องเดินทางทางเนี้ยในการกลับบ้าน เพราะว่ามันเป็นประตูที่ใช้ทางออกทางเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะด้วยความที่พอเราทำอาชีพแบบเนี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบกลับบ้านเย็น
อืม
มันก็จะต้องผ่านตรงจุดจุดเนี้ยทุกวันค่ะ หนูเนี่ยก็เป็นคนที่กลัวผีมาก แต่ก็ใจสู้
อืม
แล้วก็คิดว่าเออมันคงไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ทำงานไปใช้ชีวิตปกติของเราไป จนมาวันหนึ่งนะคะ หนูเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับพี่พยาบาลคนหนึ่ง
ครับ
เป็นพี่พยาบาลที่อายุประมาณห้าสิบแล้วค่ะ ก็ตอนเจอทุกครั้งนะคะ ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นพนักงานก็เด็กอะค่ะ ก็จะสวัสดีทุกครั้งที่เจอนะคะ
ค่ะ
ครั้งสองครั้งแรกเนี่ย สวัสดีพี่เขาเนี่ยไม่เห็นเรา แล้วก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่ตอบกลับมานะคะ
อืม
จนจนเราเนี่ยก็เริ่มเอะใจแล้วว่าอืเขาจะไม่เห็นเราเลยเหรอด้วยความที่ทางเดินเนี่ยมันก็ไม่ได้กว้างมาก
อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะแคบนิดหน่อย
อืม
แล้วเราก็หันไปมองข้างหลัง คือมันไม่มีคนอื่นนอกจากเรากับเขาแค่สองคนนะคะที่โอกาสที่เขาจะไม่เห็นเราเนี่ย
ค่ะ
มันน้อยมากเลยนะคะ ที่จะไม่เห็นเพราะมันใกล้กันมาก จนหนูก็ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ
อืม
จนมาครั้งที่ครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยค่ะ เจออีกแล้วช่วงเวลาเดิมประมาณหกโมงครึ่งนะคะ ช่วงที่ระหว่างฟ้าจะมืดก็ไม่มืดจะจะจะสว่างก็ไม่สว่างสีส้มๆเลยค่ะโพเพเลยค่ะพี่
โพเพ อืม
หนูก็จะกลับบ้านเวลาเนี้ยทุกครั้ง หนูก็จะเดินไปแล้วก็เจอเขาเนี่ยตลอดเลย หันไปสวัสดีเอาอีกแล้วไม่มอง หนูก็เลยคิดว่าหนูไปทำความผิดอะไรหรือเปล่าหรือว่าเอ้ยเราไปทำอะไรทำให้เขาแบบไม่อยากไม่อยากคุยกับเราไหม
อืม อืมมันแปลกๆ
จนได้
อืม
มันสองครั้งแล้วเนาะ
ใช่ มันสามสี่ครั้งแล้วอะค่ะพี่แบบแต่เราไม่ได้เจอบ่อยมากนะคะ
อืมอืม
เดือนหนึ่งเนี่ยก็จะเฉลี่ยเจอประมาณครั้งหนึ่งสองครั้งก็จะเจอช่วงนี้
พี่ดึงเหรอพี่เขาดึงเปล่าเขาไม่ได้รับไหว้เราเปล่า
เวลา ไม่ค่ะ ไม่ดึงไม่ดึงไม่ว่าเหมือนสายตาเขามันว่างเปล่าเหมือนเขามองไม่เห็นอะไรที่อยู่รอบตัวเขาเลยด้วยซ้ำค่ะพี่
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
ครั้งสองครั้งแรกอะค่ะ เราจะไม่ค่อยได้สังเกตหรอกค่ะพี่ แต่พอครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยเราจะรู้สึกแบบว่าเอาอีกแล้วอย่าว่าแต่อ่าไม่ได้หน้าตึงนะคะ หน้าเรียบเฉยซีดแล้วก็ไม่ได้มีการหันมามอง
อืม
หรือแต่รู้สึกว่าสายตาเขาเนี่ยมันมันตรงอย่างเดียว มันไม่ได้มีการหันมามองเราเลย
อืม ครับ
ค่ะ
เราตอนนั้นน่ะหนูก็เริ่มเอะใจในใจหนูคิดในใจว่า คนหรือเปล่านะ แต่เราก็ขำๆนะคะไม่มีอะไรหรอกคิดว่าโอ๊ยไม่ใช่หรอกมาให้เห็นขนาดนี้
อ่ะ
ก็เลยได้มีการไปปรึกษากับพี่ในห้องที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ในการทำงานมาค่อนข้างเยอะอยู่มานานแล้ว ก็เล่าให้เขาฟังแล้วก็พูดทิ้งท้ายด้วยตลกตลกว่าเขาจะใช่คนหรือเปล่านะแต่พี่เขาก็เงียบไปค่ะแล้วก็ให้หนูนะคะบอกรูปพรรณสันฐานของพี่พยาบาลคนนี้
อืม
ก็คือจะเป็นพี่พยาบาลผมสั้นนะคะดัดลอน
ค่ะ
ผมสั้นๆปะบ่าแล้วก็เป็นหุ่นก็กลางๆส่วนสูงประมาณนี้สีผิวประมาณนี้ใส่เสื้อเป็นชุดพยาบาลที่ค่อนข้างไปทางสีขาวซีดอะค่ะคือชุดพยาบาลเนี่ยมันจะมีสองสีใช่ไหมคะก็คือสีขาวอมม่วงกับสีขาวซีด
อืม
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 คือเราจะดูออกว่าเขาผ่านประสบการณ์ในการทำงานมาเนี่ยค่อนข้างเยอะค่อนข้างมีอายุด้วยชุดเขาด้วยรูปทรงของชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราดูออกค่ะแล้วก็พี่ที่เขาเป็นพี่ในห้องอะค่ะก็ได้มีการสอบถามแล้วก็พูดคุยแล้วก็เงียบไปแล้วก็บอกว่าอ๋อคงไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยค่ะหนูก็คงคิดมากไปก็ให้ไปทำบุญอะไรซะจะได้สบายใจ
อืม
อืม
แต่ก็มันก็มีอยู่หลายเหตุการณ์นะคะที่ที่ที่เหมือนพอมีคนรู้ว่าว่าหนูอ่ะอ่ารู้รู้แบบรู้สึกแบบเนี้ยแล้วก็เห็นอะไรแบบเนี้ยก็มีคนมาถามบ้างเขาก็จะพูดกันว่าคงไม่มีอะไรหรอกเราอะคิดมากแต่ทุกคนก็จะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเขาน่าจะรู้อะไรแต่เขาคงไม่ได้อยากบอกเราให้เราคิดมากเพราะเขาก็คงจะกลัวว่าหนูจะกลัวค่ะ
อืมอืม
อืม
ใช่อ่าจนจนมามีวันนึงเนี่ยค่ะหนูก็จะมีเพื่อนสนิทนะคะอยู่ที่ที่แถวแถวบ้านเนี่ยค่ะโดยที่แม่ของเพื่อนเนี่ยค่ะเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกัน
ครับ
อ่าแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็ได้มีการให้หนูเนี่ยได้พูดคุยกับคุณแม่เขาแล้วก็สอบถามกันสอบถามกันไปสอบถามกันมาด้วยความที่รูปพรรณสันฐานเนี่ยมันไม่ได้สังเกตยากค่ะผมเท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนี้แม่ของ
ค่ะ
อืม
เพื่อนเนี่ยก็เลยได้มีการเอาเหมือนรูปอะค่ะแล้วก็เขาเขามีข้อมูลเพราะเขารู้จักอยู่แล้วค่ะว่าเป็นใครเอามาให้ดูว่าเนี่ยคนที่เราเจอเนี่ยใช่คนนี้หรือเปล่า
อืม
ระหว่างที่หนูตามหาเนี่ยหนูยังเจออยู่นะคะยังเจอแต่เราไม่ได้เอะใจอะไรเพราะเราคิดว่าเขาเป็นคนเขาแค่ไม่มองหน้าเรา
อืม
อืม
แต่พอหนูเห็นรูปเท่านั้นนะคะคือมันใช่ค่ะมันคือคนที่หนูเจอค่ะพี่
ค่ะ
โอ้ย
ใช่เลย
เป๊ะเลยเหรอ
แต่เขาเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วค่ะพี่
อ้าว
อืมช่วยหนูเล่าหนูก็ขนลุกหนูอ่ะเป็นคนกลัวผีแล้วก็ไม่เคยเจออะไรจังๆแบบนี้มาก่อนในชีวิตนะตอนแรกก็พยายามข่มใจตัวเองว่าคงคงไม่ใช่เราอาจจะแบบเจอคนที่รูปร่างคล้ายกันแต่พอเราเห็นเนี่ยคือมันใช่เลยอ่ะคือมันเป๊ะเลย
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนูกลัวไหมอ่าหนูให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันค่ะด้วยความที่รูปมันค่อนข้างเก่าแล้วแต่เราดูออกแล้วก็คิดว่ามันน่าจะใช่อะค่ะ
อืม ครับ
อืม
ใช่ค่ะก็สืบสาวเราเรื่องมาประมาณนี้ก็อ่าเป็นพี่ที่เป็นอ่าเป็นพยาบาลอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเนื่องด้วยปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็เขาก็มีคนเห็นเขาบ้างแต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกบุคลากรใหม่ๆค่ะที่จะเจอคนเก่าๆก็ชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วมีแค่คนใหม่ๆที่เจอเหมือนจิตเขายังคง อยากยังอยากทำงานยังอะไร
อ๋อ
อะไรอย่างนี้แต่ว่าหนูอะไปคิดถึงเรื่องของมิติทับซ้อนของช่วงเวลาค่ะ
อืม
ด้วยความที่อย่างที่บอกใช่ไหมคะว่าตึกมันมีตึกเก่ากับตึกใหม่ทางมันออกได้ทางเดียวมันก็มีการสร้างก่อสร้างกันแล้วก็ตึกเก่าๆก็มีการโดนทุบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าเขาน่าจะผูกพันกับที่ที่เขาเคยอยู่ที่โดนกำลังโดนทุบอยู่แล้วก็กำลังสร้างใหม่มันน่าจะมาประจวบเวลาเดียวกับที่หนูกลับบ้านทุกวัน
อ๋อ
อื
นะคะ
มก็เป็นไป
อ้อ
ก็
ได้หมด
ๆ แล้ว ค่ะ แล้วตอนที่ ที่เขาเสียได้ถามไหมคะว่า เขา คือเขาเสียที่โรงพยาบาลหรือว่าที่บ้านอะคะ?
เอออันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่คิดว่าป่วยก็น่าจะเสียที่โรงพยาบาลค่ะ
อังคารคลุมโปง X